สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโต้งทูพีโพสต์ล่าสุดหลังมีข่าวเลิกปราง กัญญ์ณรัณก่อนหน้านี้ยังคงประเด็นที่หลายๆคนติดตามอย่างต่อเนื่องหลังจากเพจดังเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์คำใบ้ปริศนานางเอกหน้าเฉี่ยวกับหนุ่มมาดเท่ที่ไม่กดไลค์รูปไม่ลงรูปคู่เหมือนเดิมจนเกิดคำถามว่ายังรักกันอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าซึ่งก็มีหลายคนโยงไปที่คู่ของนางเอกดังปราง กัญญ์ณรัณกับแฟนหนุ่มโต้งทูพีที่ฝ่ายชายเพิ่งขอแต่งงานไปเมื่อช่วงปลายปี 2564 ที่ผ่านมาและก็ยังมีคนจับสังเกตว่านิ้วนางข้างซ้ายของฝ่ายหญิงไม่ได้สวมแหวนมั่นมาสักพักรวมไปถึงไม่มีภาพคู่เคลื่อนไหวแต่อย่างใดทำเอาชาวเน็ตคิดว่าหรือจะเป็นคู่นี้ที่ส่อแววเลิกกันล่าสุดเมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 11 สิงหาคม 65 ที่ผ่านมานางเอกดังปราง กัญญ์ณรัณได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านไอจีสตอรี่ด้วยการโพสต์ภาพจากหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งที่มีการถูกระบุไว้เกี่ยวกับการใช้เวลาในสถานการณ์ต่างๆซึ่งถ้าอ่านข้อความในหนังสือจะมีการเขียนว่าอยู่กับเวลาเศร้าๆแป๊บเดียวก็พออยู่กับเวลาที่มีความสุขให้นานหน่อยอยู่กับเวลาทำงานให้พอดีเวลาที่เหลือใช้ไปกับการอยู่เฉยๆซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่สาวปราง กัญญ์ณรัณโพสต์ภาพพร้อมข้อความดังกล่าวจะสื่อถึงอะไรหรือไม่หรือเป็นเพียงเพราะตัวสาวปรางเองชอบข้อความดังกล่าวเฉยๆหรือเปล่าและสำหรับประเด็นที่ถูกจับตามองอยู่นั้นก็คงต้องรอให้ทั้งสาวปราง กัญญ์ณรัณและหนุ่มโต้งทูพีออกมาชี้แจงความจริงด้วยตัวเองดีที่สุดครับล่าสุดกลางดึกทางด้านโต้งทูพีก็ได้โพสต์สตอรี่ระบุว่าเริ่มต้นอยู่คนเดียวดีที่สุดดีกว่าอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าเราเรียกได้ว่างานนี้ทำเอาชาวโซเชียลต่างก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรก็ตามหลายคนมองว่าอาจจะเป็นแค่การงอนๆกันกับมะปรางอยู่หรือเปล่าอย่างไรก็ตามเราฟังจากปากเจ้าตัวกันดีกว่าครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ